สบายดีพี่น้อง สบายดียามสวยๆเด้อมื้อนี้แม่นางใหญ่กับหลานชายก็สิพากันมาเฮ็ด คั่วปลาเนาะสิเฮ็ดจุ่มหรือว่าก้อยก็แล้วแต่อันลุงเพิ่นสิเฮ็ดเนาะแต่ว่าแม่นางใหญ่กับหลานชายสิพากันมาเซาะเกล็ดปลา3 โลปลายพี่น้อง แม่นางใหญ่ซื้อมามื้อเช้านี่ สิเอาขี้มันไว้ใส่แจ่วเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดแจ่วพันจักสิเป็นพันหรือว่าจักสิเป็นก้อยเนาะแล้วแต่อั่น พ่อครัวเพิ่นสิเฮ็ดให้กินเพราะว่ามันตัวใหญ่แม่นางใหญ่ก็บ่จักหลายสิเฮ็ด
ใหญ่โพด
เออใหญ่หลายก็เป็นตาย้านเด้พี่น้องเอ้ย ว่าขี้มันก็จักอยากได้ฮอดเป็นโลพี่น้องเอ้ย <laughs> แม่นางใหญ่เว้าขี้จะหาวซื่อๆเด้อ น้องมุกน้องมุกลูกอย่าขึ้นนั่นน่ะนะ ป้าพี่น้อง ใหญ่อีหลี ใส่ถ้วยไว้เนาะ ก็ได้แหกเอาซีนออกพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดหยังเฮ็ดจั่งใดก็กินเนี่ย
ก้อยเอาเนาะ ก้อยกินมันแซ่บ
สิก้อยเอาพี่น้องเอ้ย
ก้อยบ่เบิดดอกก้อยเครื่องเดียวก็เบิดพอนี่ดอก
แม่นางใหญ่เป็นมือกลองแล้วเนี่ย ตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย3 โล3 โลปลาย นี่ก็ซอยแล้วพี่น้องเอ้ย สิก้อยเอาแต่เก่าเว้าว่าผู้เพิ่นอยากจุ่มอยากอันนั้นเนาะ สิก้อยซี้นงามๆพี่น้อง ลงมือซอยกันแล้วพี่น้อง หัวมันนี่แม่นางใหญ่สิต้มเนาะจักหน่อยท่าให้ลุงเพิ่นนั่น ผ่า มันจั่งสิสุกไว จักหน่อยจั่งมาเบิ่งขั้นตอนของการนั่นปรุงเลยเนาะพี่น้องเนาะ ฮอดขั้นตอนของการบีบมะนาวใส่เลยเนาะพี่น้องเนาะ
น้องมุกกินมะนาวอยู่
นะ
สบายดีจ้าพี่น้อง กำลังกินมะนาวอยู่
กินเบิ่งด้วยกินเบิ่งด้วย
ส้ม
เออส้ม ส้มแห้งบ่ลูกเออส้มคือหยังลูก
ส้ม ส้มแบบ
นะนี่ครับ
เปรี้ยว
เออส้มแบบเปรี้ยว
มันบ่เบิดเลย ปลา ปลาก้อยปลาเนี่ย หลายดีงัวเด้อเนาะบ้านเขาก็บ่หลายดี
นี่ก็คือหัวมันเนาะแม่นางใหญ่สิเอาไปปิ้ง และส่วนนี้ลุงเพิ่นจงไว้ให้ปิ้งให้น้องมุก เพราะว่าบ่ให้เพิ่นกินตัวดิบนะ แม่ก็สิปิ้งไว้ให้เพิ่นเนาะ ตัวนี้สิต้มเอานี่พี่น้อง
เอาก็คือ
สิปั่นเอาน้ำมันออกพี่น้อง เอาน้ำส้มออกแล้ว สิไปเอาเดี๋ยวจงคอยเอามาใส่ นี่แม่นางใหญ่อ้อขี้มันพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ
สิเอาหัวปลาลงเสิร์ฟเลยนะจ้า
เอาหัวปลาลงใส่แล้วพี่น้องเอ้ย น้องมุก
แม่เอ็ดแซ่บอยู่บ่ฝีมือแม่เนี่ย
โอ้ต้มนี่ฝีมือแม่ได้ลูกแต่ว่า
แซ่บได้ บ่ยาก
ตัวก้อยตัวหยังน่ะเป็นฝีมือของลุงเด้อพี่น้องเอ้ย
แต่น้ำมันนี้มันเป็นฝีมือของแม่
เป็นฝีมื
ที่แซ่บกว่า
อของแม่ได้น้ำตัวนี้นะ เอาปลาลงไปใส่เลยเลย
เอาปลาลงไปแล้วก็สิเห็นปลาเด้อจ้า เพราะเอาใส่แต่บอนเก่า
เอาปลาลงไปสิเห็นปลา
เพราะเอาใส่แต่บอนเก่ามันก็เลยเห็นแต่ปลา
มันหลาย
ก็ลอยก็ลอย
กะร้อยกะร้อยคือน้องมุกว่า
รอให้มันฟดกันนะจ้า ตอนนี้ก็ยังคู่เป็นอยู่นะจ้า
น้องมุกกับแม่ก็สิมาเด็ดผัก เนาะน้องมุกเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสิเห็นทอแขนเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ทั้งมือจับทั้งอันนั้นแน่ก็เลย เห็นบ่เต็มโตเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เด้อ เฮ็ดกินแล้วจั่งสิ คันพวกลุงหวันเพิ่นบ่คาเวียกสาวอ้นบ่คาเวียกจั่งสิ คอยชวนเพิ่นมากินข้าวสามัคคีนำกันอยู่ในนี้เนาะ เพราะว่า กินข้าวนำพวก ช่างที่เขาเจ้ามาเทพื้นเรือนให้แม่นางใหญ่ เด็ดหลายๆโลดน้องมุก
โดย
เด้อ
น้ำมกสิปิดหลายๆเด้อ
น้องมุกปิดหลายๆโลดลูก
ตามเม็ด
นี่ก็คือปลาที่ลุงเพิ่นคั้นเอา น้ำมันส้มใส่ แล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะสมัคร แข็งจะทัดเลย มาเด้อมากินข้าว ที่ตอนเที่ยงนำกันพี่น้องเอ้ย นี่ผักหอมที่ ซอยแล้วแล้วตอนซอยแม่นางใหญ่บ่ได้ไปถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะพอแล้วน้องมุก โอ้ย มีดนี่ก็เนาะ
ไม่มี
น้อยได้แต่ว่าเข้าได้พี่น้องเอ้ย มีดของลุง โอ้ย น้องมุกลูกอย่าเด้มือมาใส่นี่ได้ ย้านได้ สิกินกับลาบเนาะพี่น้องเนาะ กินกับก้อยนี่ กินกับลาบกับก้อย ฮอดขั้นตอนของการปรุงเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ก็สิเอาปลาแดกเด้อ เพราะว่าอาหารบ้านเฮานี่ปลาแดกเป็นหลักเนาะ ถือว่าก้อยปูก้อยปลาแม่นหยังก็ต้องได้ใส่ปลาแดก กะนี่ก็แล้วแต่ความมักของแต่ละคนเด้อพี่น้องเด้อ บ่ใส่ก็ได้ ใส่ก็ได้
ปลาร้าเป็นเส้น
เอาหมากเผ็ดลงไปเลยนะพี่น้องเนาะ ยุบเกลือลงไปใส่น้อยหนึ่ง ขั้นตอนของการเฮ็ดเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อ ใส่แป้งนัวลงไปหรือว่าผงชูรสนั่นเอง ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย บ่ใส่บ่แซ่บพี่น้อง มันก็สูตรไผสูตรมันเด้อ ของการเฮ็ดกินนี่ก็ ก้อยปลามันก็มีหลายแบบสิก้อยเนาะ แล้วแต่อัน แม่นหยัง สูตรของไผของลาวเนาะ ได้บ่วงสอง
บ่อยากเข้า
เก็บ
คนเลยบ่
อันนั้น
แล้วเดี๋ยวต้มปลาน่ะ
ต้มปลาสุกก็ได้
สุกแล้วคนเนาะ เอิ้นทุกคนมาเด้อ
ต้มปลาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ แม่นางใหญ่ก็สิให้หลานมาปรุงให้เนาะพี่น้องเนาะ ใส่มือเลยเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ให้ใส่ถุงยางก็เนาะ บ่ใส่เนาะ เพราะว่ามือนี่ก็มือทนทาน <laughs>
ทนทานความร้อน
เออ ทนทานต่อบักเผ็ดแฮงพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
หัวปลาก็ต้มแล้วเรียบร้อย แซ่บ แซ่บปานหยังพี่น้องเอ้ย
ไป
เอาข้าวคั่วหัวหอมลงไปเลยเนาะ
ไป
เฮ้ย ข้าวคั่วเจ้า
ข้าวคั่วก็ได้
นิดเดียว
ข้าวคั่วลงไปเลยพี่น้อง บ่ต้องการใส่หยังเลย ใส่มือโดยเฉพาะ ก็แล้วแต่สูตรของไผเด้อ <laughs> สิใส่ถุงยางหรือสิใส่มือ
โอ้ย หลายเนาะ มือบัด
นี่ขี้ปลาพี่น้องแล้วแล้ว เพราะว่าส่วนหนึ่งแม่นางใหญ่สิยุบไว้ อันบางเทื่อสิมีคนอยากกินพันธุ์เนาะ ก็จ้ำกับขี้มันนี่ก็แซ่บ แซ่บหลายขี้ปลาแม่นางใหญ่เฮ็ด แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
จ้า
มาฝากท้องฝากใส่น้ำซอแฟงเด้อมาเด้อ เป็นก้อยปลาสู่กิน
ปล่อยปลา
สบายดีพี่น้อง มากินข้าวน้ำกันเด้อกินข้าวตอนเที่ยงมาลงมา
หาเงินง่ายเนาะ
ซิมฝีมือสร้างเด้อพี่น้องเด้อสร้างเป็นเฮ็ดก้อย
ฮะ
ปลาสู่กิน
มีก้อยป้า อยากกะผ้าอยากพันกับพันเด้อนี่เด้อไปยิบไปเลย
โอ้แน่นั่นบ่ สูตรใหม่เนาะ
สูตรใหม่ มากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ลอง
กินข้าวสามัคคีน้ำกัน
ลองซิมมันก่อนเด้อฝีมือเพิ่น
สามก็เฮือนก็
แซ่บหรือบ่บ่แซ่บ
พี่โลละสร้างกันนะฮะเพราะเรื่องมันเมาแต่นั่นอยู่
สามปากน้ำ
เออใช้อีกคนหนึ่ง
มาด้วยสร้างเอ้ย
พักผ่อนที่พักเที่ยง
บ่ยอมพักอีกได้ลองเบิ่งนี่ตาน้อยนี่เออไอ้แนวใดก็ได้อีก
นี่นี่บ่
อืม
ก็ฟาดใส่ในขี่ฮะ
โอ้
ก็ยังว่าบ่ต้องการใส่ห่วงใส่หยังนะ
นั่งจับมือกับข้าวมา
ไอ้แนวนี้เลยนะ
แมว
นี่การบริการ
เออ
ไปข้ามต่อจับมือ
เดี๋ยวหน่อยก่อนเด้อเอาคนบาทหนึง
เอาไป
อืม
แซ่บ
แซ่บพี่น้อง
กลางถนน
ลุงไปเช่เหรอ
บ้านตรงนี้แหละ
ปลามันน้ำของ
ไป ไป แล้ว
เอาไปบ่ แม่ยังไม่ได้ปี โอ้ยอยากกินถั่วหน้ามัน
อืม อืมเป็นไงวะ อืมงาน
เสียบไรเสียบไร มาเร็วมาเร็ว
แซ่บค่ะ
ไม่บ่ได้ครับ
คลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ส่องนางนายนางหน่อยสาวภูไทในเด้อพี่น้อง
ลาไปก่อนนะจ้าพี่น้องบ๊ายบาย
ลาไปก่อนนะจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แซ่บแบบนี้เนาะ
เรื่องเพชรดิบ
เลย